เราจะสตาร์ทอันไหนก่อน
พาสาวๆมาเล่นของเล่นสวนสนุกย่อมๆจ้า วันนี้อากาศดี
แล้วเขายังไม่เปิดเพลง เปิดเพลงแล้วต้องตัดออกอีก ฉันเล่นได้ผู้ใดวะได้แม่นบ่ บางออนฉันจ่ายให้ฟรีห้ารอบวันนี้ จ่ายให้เธอฟรีเอาไหม
งานนี้ก็จะเป็นเหมือนงานประจำปีบ้านเรานะจะทุกๆช่วงประมาณช่วงหน้าร้อนหรือใบไม้ผลิมันจะมีเขาจะเอาของเล่นมาเหมือนบ้านเรางานบุญแข่งเรืองานกาชาดงานประจำปีปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งเอาของเล่นมาให้เด็กเล่นเนี่ยจ้ะก็จะคล้ายๆบ้านเรานะจ๊ะว่ามีเครื่องเล่นอะไร เอ่อรอบนี้เขาอาจจะไปแต่ประเทศนี้รอบหน้าเขาอาจจะไปประเทศอื่นประมาณนี้นะจ๊ะเนาะแม่เอมม่าก็กะว่าให้เอมม่าหมดพันหนึ่งพอวันนี้จะมาดูว่าเอมม่าจะหมดเท่าไหร่วันเนี้ย วันนี้มากันสามครอบครัวจะนัดกัน ก็มีบังออน แล้วก็ครอบครัวแม่เอมม่าแล้วก็น้ำหวานจ้ะน้ำหวานพาฟิลิปปามาลูกสาวมาแล้วก็พาเพื่อนมาด้วยจ้ะ อันนี้ก็คือยังไม่ได้เจอกับน้ำหวานเดี๋ยวก็จะเดินไปหากันแล้วจ้ะอันนี้ก็สาวๆลูกแฝดลูกแฝดลูกของบังออนม่วนซื่นแล้วก็เอมม่าจ้ะที่นั่งอย่างนี้นั่งได้สามคน เครื่องเล่นก็มีก็สำหรับแถวแถวบ้านแม่เอมม่าเมืองมนเดอร์ก็ถือว่าโอเคจะแบบเนี้ย ก็คือเยอะอยู่ อันนี้น้ำหวานเจอน้ำหวานแล้วน้ำหวานพาลูกๆแล้วก็เพื่อนลูกมานั่งตรงนี้จ้ะส่วนพวกพวกพี่เอมม่าแล้วก็ลูกแฝดเขาไม่นั่งกันจะเขาบอกว่าของเด็กว่าสั้น เห็นรถบัมแล้วก็นึกถึงตอนสาวๆวัยรุ่นเนาะชอบเต้นข้างๆรถบัมนะจ๊ะ <laughs> ผ่านมาหลายปีแล้วจ้ะทีนี้ก็พามาชมทะเลฝั่งนี้เนาะจ๊ะเนาะโน่นที่ของเล่นอยู่ไกลๆเนาะจะออกมาข้างนอกตรงที่แม่ม่าชอบมาเล่นหน้าร้อนนะจ๊ะแต่ว่าปีนี้อย่างที่บอกนะว่ากลับไทยไม่มีเวลามาเล่นทะเลตรงนี้เลยจ้ะ อ่าข้างนอกนี่เขาก็จะเป็นที่เดินเล่นที่เล่นเนาะถ้าอากาศดีเขาก็มาอาบน้ำสาวๆก็มาใส่บิกินี่เนาะจ้ะแม่เอมม่าก็ปวดหัวกับเสียงเพลงเสียงดนตรีที่เขาเปิดเครื่องเล่นแล้วก็ให้บังออนดูเด็กๆไปก็เลยบอกว่าขอออกมาถ่ายวิวมานั่งชมวิวสวยๆสักสองสามนาทีนะก็เลยว่าอย่างเงี้ย ก็จะมีคนเข้ามานั่งกินข้าวนั่งคุยกันนั่งจิบกาแฟกันก็มีนะจ๊ะอ่าที่เขามา มาลงของเล่นอย่างนี้ก็เหมือนบ้านเราก็จะมีพวกของกินขนมเนาะแต่ว่าเขาของขนมเขาจะไม่เยอะเหมือนบ้านเราก็จะมีแต่พวกเอ่อป๊อปคอร์นแล้วก็เบคอนทอดกรอบเหมือนเป็นของของกินเล่นเห็นไหมจ๊ะพี่น้องอืมไม่ไม่ใช่แคบหมูด้วยมันเหมือนเบคอนทอดกรอบ แล้วก็จะเป็นขนมลูกอมหลายๆสี แล้วก็มี วัฟเฟิลอะไรประมาณนี้จ้ะของกินเขาแต่ตอนนี้เอมม่าก็ยังไม่ได้มีเวลาพักกินจ้ะยังเล่นอยู่ อันนี้น้ำหวานก็พาลูกกับเพื่อนลูกมานั่งอีกเหมือนกันจ้ะของเด็กๆว่าเอมม่าบอกเอมม่าก็บอกเหมือนกันว่าไม่นั่ง อันนี้ก็ถ่ายมุมสูงให้ดูจ้ะรอบนี้ก็เป็นน้ำหวานพาเด็กๆมาเล่น รอบที่แล้วเป็นเอมม่ามาริสาอาริสาเนาะจ้ะเนี่ยอันเนี้ยโอ้ยแค่ดู รุ่นสี่สิบ up เนี่ยก็คือแค่ดูก็หัวใจจะวายแล้วจ้ะเนี่ยไม่กล้าเล่นเลย ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรเนาะบ้านเราเดี๋ยวนี้ก็คิดว่ามีแล้วมั้งอืม บ้านเราก็คงมีนั่นแหละ วิวก็สวยงามเหมือนเดิมจ้ะโน่นฝั่งทางโน้นเห็นหิมะไหมหิมะฝั่งทางโน้นน่ะไม่เคยมีวันละลายเลยจ้ะเพราะว่าเป็น อ่าภูเขาสูงจะสูงมากความเย็นมันก็ได้เนาะหิมะก็ไม่เคยละลายเลย
ดีใจมันได้เล่นของเล่นแล้วจากนอนกระโดด โอ้
ส่วนเครื่องเล่นอันนี้เอมม่าบอกว่าไม่เล่นปีที่แล้ว คุณสาพามากับอีเลนาเอมม่าบอกว่าไม่เอาแม่มันสนุกแต่มันจะอ้วกเพราะว่ามันหมุนเร็วเนาะ แล้วก็ส่วนเกมของเล่นก็จะเหมือนบ้านเราจ้าเหมือนงานบ้านเราก็ปาลูกโป่งปาแตกลูกนึงก็ได้ของได้ของขวัญตุ๊กตาเล็กถ้าใหญ่ก็ได้ อ่าถ้าแตกสองสามลูกก็ได้ตัวใหญ่อะไรประมาณนี้ก็นี่ก็จะเป็นเกมปาเป้าเอาขนมจ้ะจากนั้นก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะก็มาร้านกีวีมาร้านค้าก็มาซื้อไข่เพราะว่าแถวบ้านแม่เอมม่าแบบเป็นแผงแบบนี้ราคา เก้าสิบเก้าคนต่อแผงมันจะไม่ค่อยมีแม่เอมม่าก็เลยจัดไปสองแผงจ้ะ
เออ นั่นแหละได้อยู่ อืม ที่จริงต้องยกทีละแผงเนาะ ขอโทษค่ะอ่ะไปเลยเดี๋ยวเขาจะเสร็จแล้ว
ก็สรุปแล้วเอมม่าหมดไม่ถึงพันนะจ๊ะหมดประมาณห้าร้อยนี่แหละจ้ะเพราะว่าไม่กินอะไรเลยทีนี้ก็บังออนชวนมากินข้าวก็น้ำหวานกับแม่เอมม่าก็มากินข้าวจ้ะที่จอดรถบ้านบังออนได้แค่สามคันสองคันมั้งแม่เอมม่าก็เลยจอดที่ร้านค้าจ้ะแล้วก็เดินมากับเอมม่าเพราะมันไม่ไกลเนาะ
ไม่มีสแลงนะ อ่อนใส่
อันดำๆเอาออกไหมบังออน ไม่เอาออกเนาะ
ไม่ไม่เอาออกแต่ว่า
เสียดายมันเอาเอาแต่ขี้กับไอ้นี่
เอาตากับไอ้แข็งๆตรงกลาง
เออเอออันเนี้ยเธอจะเอาไว้ทอดกินอีกคนเดียวใช่ไหม อันเนี้ย
ไม่เจ้าก็เอากลับบ้านไปกิน
แม่มันเอาหัวยัดมันนึกว่าเป็นไข่เหรอ
แต่ยังว้า อยู่นี่ฉัน
อืมปลาหมึกไข่ ปลาหมึกไข่จ้า
ไข่ใครก็ไม่รู้
ไข่เอสเดนจ้าอุ้ยคือมีสีฟ้ามาจะใส่บังออน คอเนี้ยซื้อมาจากบ้านเขาบอก
อืม
บางออนทำกับข้าวเยอะอีกแล้วจ้ะวันนี้ก็จะมีปลาหมึก ลวกจิ้มเนาะแล้วก็จะมี ต้มซุปเปอร์ซุปเปอร์ทีนไก่จ้ะแล้วก็จะตำบังหุงแล้วก็ไส้อั่ว
มันมีน้ำเนาะ
I tror det var pannkake. นี่ได้นะทำไม ไปตำแหลกนะ ตำคั่ว อะไร อะไร ใส่ละไอ้นั่นเจ้านะ ซื้อรถนะ
อย่าเห็นแต่นี่
ไม่แล้ว
นี่น้ำหวาน
มาเดี๋ยวยืนทอดให้ ไหม
ไม่ถูกใจเขา นี่นี่มาตักไปสดเลยนี่หากินพร้อมกันบ่ได้กินดอกเนี่ย อยากสดตักสดเลยน้ำหวาน ตักใครตักมันต้มยำไหม
ใช้ตำแซ่บตำหนาอ่อน เหรอ
อ๋อตักโอ้
อ๋อน้ำมัน
มาด้วยจ้ามากินข้าวด้วยกัน อันส่วนข้าวอันนี้เนี่ยก็คือจะเป็นสองสาวด้วยจ้ะฟิลิปปากับเพื่อนก็จะกิน ข้าว โอ้ยไส้อั่วยังไม่ได้สับเลย กินข้าวกับทอดไก่ของบังออนจ้ะบังออนทอดไก่ให้เด็กๆเนี่ย หลังจากนั้นน้ำหวานก็จะกลับก่อนเพราะว่าต้องรีบเอาเด็กไปส่งแม่เขา
ไม่ได้กินเอามาไว้เฉยๆ <laughs> ไปเบิ่งในห้างได้มีในเต็มห้อง <laughs> อย่าวาลิวาลิอา อาลิสาอยู่นั่น ไฮยามิยา ทำไมน่ารักจังเลยลูก เอาออกไปออกไปอีล่าจะออกไปเหรอเอาไม่ไปเลยออกมา บอแมนเว่ากับน้องนี่แหม่ ไปแล้วไอ้มาน้องไปแล้ว ขึ้นบนขึ้นบนอย่าลงไปล่าง
มาได้ค่ะไม่ต้องหาอีท พ่อหน่ะอีท
มียะ นี่จะส่งให้พี่ออยดูนี่องห่างน้องคืองามเนี่ย น้องซื้ออย่างไรมาแมวน้องหวาน้อง
นี่เนาะ
น้องซื้อแมวน้องหวาเราจะไปห้องนอนป้าออนแล้ว น่านว้าบางออนเปิดประตูเองก็เป็น บางออน แมวเราเปิดประตูเองอ่ะ
อ๋อมันขาด
ฉลาดคือเจ้าของนะบ้างแหม ประตูปิดจะได้เอาหัวดันเข้าไปเปิดแหม
ทีนี้ก็ได้เวลากลับบ้านแล้วจะกินข้าวอิ่มแล้วมันก็ง่วงนอนเนาะก็รีบกลับมาบ้านแต่มาอีกทางหนึ่งจะไม่ได้ไปทางอุโมงค์นะทางนี้วิวจะสวยจ้ะวิวมันสวยแม่แอมม่าชอบมามากจ้ะก็คือภูเขาสูงแล้วก็วิวสวยแล้วก็จะมีแกะ แกะกินหญ้าให้ชมด้วยจ้ะ ตรงนี้ถ้าหน้าหนาวก็จะสวยอีกแบบนะจ๊ะเนาะเดี๋ยว อ่าพอหน้าร้อนก็จะสวยสวยอีกแบบหนึ่งตอนนี้เอ่อใกล้จะถึงบ้านแล้วจะประมาณอีกสิบสิบห้านาทีเนาะจ๊ะเนาะ ท้องฟ้าก็สวยงามตะเวนใกล้จะตกดินแล้วจ้า ตะเวนเหลืองทองท้องฟ้าสีเหลืองทอง แต่หมู่บ้านนี้คุณสาไม่ชอบนะจ๊ะคุณสาบอกว่าถ้าให้ฉันมาซื้อที่อยู่ตรงนี้ฉันไม่เอาเพราะว่ามันจะไม่ค่อยมีแดดจ้ะเพราะว่าภูเขามันจะบังแดด
Kjempefint, ja.
วันนี้ก่อนที่จะไปรับแม่เอมม่าคุณสาเขาก็ได้ไปขับของเล่นพวกเฮลิคอปเตอร์เล็กเนาะจ้ะบอกว่าฉันได้ไข่ราคาถูกมา ฉันซื้อมาตั้งสองแผง แม่เอมม่าก็ซื้อมาสองแผง ก็เท่ากับว่าสี่แผงจ้ะเดือนนี้ก็คงต้องกินแต่ไข่เนาะจ้ะเนาะไม่ต้องกินอะไรเลย เพราะว่ากินไม่ทันเดี๋ยวมันเน่า ไม่เคยเน่าหรอกจ้ะแม่เอมม่าพวกบ้านแม่เอมม่ากินไข่เก่งแป๊บๆเดี๋ยวก็หมดแล้ว แล้วก็สาวๆก็มาด้วยนะจ้ะเพราะว่าลูก อ่าลูกแฝดก็มาด้วยเพราะว่าพี่หวาน บอกว่าพี่น้ำหวานชวนไปนอนด้วยว่าฉันก็เลยพี่หวานบอกว่าเอมม่าอยากนอนไหมก็เลยให้เอมม่าไปนอนด้วยจ้ะก็เป็นอันว่าสามสาวนี่ได้นอนด้วยกันกับฟิลิปปาเนาะจ้ะคืนนี้ แค่นี้แล้วนะจ้าขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆด้วยที่เข้ามาเบิงบ๊ายบาย